ช่อนครับ อืม อืม โดนไหมเพื่อนๆ อุ๊ยโดนครับผม โดนแล้วครับ มุดหญ้ามุดหญ้า มาแล้วครับ ระยะก็ประมาณ ยี่สิบเมตรได้อยู่นะตรงนี้ เข้าดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกัน นี่ครับ ไซส์ก็ประมาณสามขีดได้อยู่นะตัวนี้ นี่ครับ สุดยอดครับ ได้ผลงานนะวันนี้ ไป รับชมต่อครับผม